สวัสดีค่ะ พบกับเซลล์นุกประเสริฐผลรุ่งเรืองสกลนครสาขาพังโคนเช่นเคยนะคะค่ะ วันนี้นุกมาพร้อมกับคันนี้เลยค่ะ เป็น Toyota Vigo Champ นะคะ คันนี้เป็นปี สองพันสิบสอง เกียร์ธรรมดาค่ะลูกค้า คันนี้จะเป็น ห้า สปีดนะคะ คันนี้ราคาอยู่ที่ สี่แสนสามหมื่นแปดพัน บาทค่ะ คันนี้มาแบบว่าสีดำๆคลีนๆสวยๆเลยค่ะลูกค้าเงาๆเลยค่ะ คันนี้สวยดีนะคะ ราคาดีค่ะลูกค้า ภายในแบบว่าโอ้โหฮารุฮารามากเลย ถ้าลูกค้าท่านไหนมีประวัติที่เครดิตดีนะคะ ประวัติเครดิตดีก็สามารถฟรีดาวน์ได้ค่ะ ดาวน์เริ่มต้นศูนย์บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้า เอกสารออกรถไม่ยุ่งยากค่ะ ออกรถง่ายได้รถไวที่ประเสริฐผลรุ่งเรืองสกลนครสาขาพังโคนเลยค่ะ หรือสามารถติดต่อที่เซลล์นุกได้โดยตรงนะคะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง หก แปด หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง ค่ะลูกค้า โอเคค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ